น้องจ๋าชวิศา อินทกุลประกาศศักดาล้มแชมป์โลกชาวเกาหลีใต้คว้าเหรียญทองยิมนาสติกแอโรบิกเอเชีย ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขันยิมนาสติกแอโรบิกชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 7 จัดขึ้นที่ยิมเนเซียมศูนย์กีฬาภาคตะวันออกพัทยาจังหวัดชลบุรีครับวันสุดท้ายของการแข่งขันเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศครับซึ่งมีนักกีฬาไทยเข้ารอบชิงทุกประเภทเลยนะครับ ในประเภทที่น่าสนใจครับประเภทประชาชนหญิงเดี่ยวแดนซ์นะครับมีผู้เข้ารอบ 4 คน ผลปรากฏว่าน้องจ๋าชวิศา อินทกุลครับเจ้าของเหรียญทองซีเกมที่เวียดนามครั้งล่าสุดต้องต่อสู้กับคิมยอนจีแชมป์โลกชาวเกาหลีใต้และทรานอาวีแชมป์เอเชียจากเวียดนามนะครับผลปรากฏว่าสาวไทยครับสามารถรีดความสามารถออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทำคะแนนชนะใจกรรมการครับที่ 19.250 คะแนนโดยคะแนนดีกว่าที่คว้าเหรียญทองซีเกม เหรียญเงินครับเป็นทรานอาวีจากเวียดนามครับ 18.950 คะแนน เหรียญทองแดงครับคิมยอนจีแชมป์โลกชาวเกาหลีใต้ครับได้ไปที่ 18.750 คะแนน ทำให้น้องจ๋าชวิศา อินทกุลครับคว้าแชมป์ยิมนาสติกแอโรบิกเอเชียไปครองได้สำเร็จครับในประเภทประชาชนหญิงเดี่ยวแดนซ์นะครับ ส่วนบทสรุปของนักกีฬายิมแอโรบิกของไทยครับสร้างผลงานได้อย่างน่าพอใจในรายการนี้นะครับ ก็คว้าไป1เหรียญทอง3เหรียญเงินและก็3เหรียญทองแดงครับ ขณะที่เกาหลีใต้ครับเป็นแชมป์นะครับก็ครองเจ้าเหรียญทองในศึกครั้งนี้ไปครองนะครับได้ตามความคาดหมาย โดยท่านนายกสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยครับ นาวาตรีสรยุทธพัฒนศักดิ์นะครับ ก็เปิดเผยว่าทีมชาติเกาหลีใต้ครับนำนักกีฬาชุดแชมป์โลกเดินทางมาแข่งขันครับแล้วก็ครองเจ้าเหรียญทองไปส่วนเวียดนามเองก็มีทั้งแชมป์โลกและก็แชมป์เอเชียอยู่ในทีมนะครับการที่ทีมชาติไทยได้1เหรียญทองกับ3เหรียญเงินและก็3เหรียญทองแดงถือว่าดีเกินคาดแล้วนะครับเมื่อต้องพบกับนักกีฬาระดับโลกนะครับ ส่วนในปีหน้าครับมีเวลาเตรียมทีมอีก8เดือนครับรายการใหญ่ก็คือซีเกมที่กัมพูชาก็มีเวลาอีกไม่มากแล้วต้องเต็มที่นะครับเชื่อว่าผลพวงจากการแข่งขันแอโรบิกชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักกีฬาไทยที่น่าจะคว้าได้มากกว่า4เหรียญทองในซีเกมที่กัมพูชาปีหน้าอย่างแน่นอนครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ